สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของการยุบถนนครับท่านน่าจะยุบกว่าเนี่ยคือสภานะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าสภายังไม่ได้ยุบถนนยุบไปก่อนวันนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเหตุการณ์ถนนยุบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลายเมตรกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นที่ติดตามนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยอนุทินก็ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยไร้เงาอนุเท้งยืนเคียงข้างครับท่านอนุทินออกมาบอกว่าอะไรจ้ะเนี่ยอนุทินออกมาบอกว่าเนี่ยจะใช้เวลาซ่อมอย่างต่ำนะครับท่านผู้ชม1ปีกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าชาวบ้านอดท้อเศรษฐกิจไม่ดีนะครับท่านผู้ชมอนุทินก็โผล่ยืนยันประมาณขั้นต่ำ1ปีนะครับท่านผู้ชมควบคู่ขนานมากับอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยมากับเรื่องนี้ครับท่านเรื่องอุโมงค์เนี่ยก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมเรื่องแถวถนนสามเสนหรือเปล่านะเนี่ยที่มีการยุบตัวนะครับท่านบ้างก็บอกเนี่ยลึกลงไป50 เมตรกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าตื้นกว่านั้นก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผืนนะครับท่านผู้ชมเอาไปเปรียบเทียบกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลา7วันครับท่านอนุทินบอกว่าอย่างไรจ้าขั้นต่ำ1ปีอะไรประมาณนี้ในการที่จะต้องซ่อมแซมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามครับท่านโดยวันนี้นะเนี่ยอนุทินครับท่านธรรมนัสนะเนี่ยแล้วก็เสี่ยเฮงนะครับท่านผู้ชมสุชาติชมกลิ่นครับท่านนายกแล้วก็รองนายกทั้งหลายแหละนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเดินทางนะครับท่านผู้ชม เข้าเฝ้าถวายสัตว์หรือเปล่าวันนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเขาคนนี้ยังไม่แผ่วปลายนะครับท่านผู้ชมยังดังท่ออยู่ครับท่านใครล่ะจ๊ะเนี่ยปกรณ์วุฒินะครับท่านผู้ชมประธานวิปฝ่ายค้านครับท่านปกรณ์วุฒิพรรคส้มเดือดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโวยณัฐวุฒิพรรคแดงนะครับท่านผู้ชมพรรคส้มปะทะพรรคแดงครับท่านลั่นนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยณัฐวุฒิลั่นเพื่อไทยยังไม่ตายครับท่านยังอยู่ดีนะเนี่ยปกรณ์วุฒิโผล่ทันทีงงหนักนะเนี่ยทำไมเพื่อไทยมาขยี้พรรคส้มอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ณัฐวุฒิไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของสรยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สรยุทธ์ก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยเขาโวยกันมาแล้วนะถามใครโวยนะสรยุทธ์บอกผมมาเนี่ยพรรคส้มโวยว่าเฮ้ยไปไหนเพื่อไทยหายไปไหนนะครับท่านผู้ชมทำไมไม่ยอมมาเป็นองค์ประชุมครับท่านณัฐวุฒิก็บอกไม่เป็นไรนะเนี่ยอยู่อย่างเงาๆอยู่อย่างเงียบๆไปอยู่อย่างไร้ตัวตนนะครับท่านผู้ชมคำพูดนี้ผมก็เอ้ยมันต้องมีที่มาหรือเปล่าวะสุดท้ายก็เป็นที่มาของวิโรจน์ลักขณาอดิศรเคยพูดไว้นะครับท่านผู้ชมการที่องค์ประชุมจะครบไม่ครบนะเนี่ยรัฐบาลต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิก็สนองนโยบายครับท่านเพื่อไทยทำไมแบบนี้วะเนี่ยถามยังไงจ๊ะแล้วก็สนองนโยบายทำตามที่พรรคส้มเขาเคยทำนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิบอกเพิ่มเติมครับท่านเนี่ยที่พวกท่านไปเป็นองค์ประชุมให้รัฐบาลเนี่ยผมยังไม่ว่าอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมมันอินดี้เหลือเกินกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้วิโรจน์ก็กลับมาอยู่ในแสงอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมกลับมาให้ได้ส่องแสงกันอีกรอบหนึ่งครับท่านหลังจากที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านนะเนี่ยแต่ต้องเป็นนั่งเป็นองค์ประชุมนะครับท่านผู้ชมให้กับพรรคอนุทินครับท่านพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอยภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเว้ยก็ต้องออกมาปกป้องธนาธรสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากธนาธรครับท่านออกมาบอกแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้เราได้เปิดประตูอะไรวะเนี่ยแพนโดลัมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเปิดกล่องปริศนาอย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยเข้าใกล้การเจรจาต่อรองได้มากเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นไปตาม MOA TOU อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม TOA อะไรประมาณนี้มันก็จะได้ภูมิใจไทยมายกมือให้นะครับท่านผู้ชมแล้วสวล่ะจ๊ะเฮ้ยสวไม่ได้อยู่ใน MOA อะไรนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมสั่งสวได้นั้นเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูจะทำเป็นยกมือนะแล้วยังไงต่อครับท่านพวกมึงไม่ต้องยกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นธนาธรก็โดนถามไถ่ปมเขากระโดงนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติผิดจริงหรืออะไรประมาณนี้การรถไฟก็ต้องออกมามีทีท่าแล้วตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่มีอะไรเลยโดนทัวร์ลงวิโรจน์ไม่ทนครับท่านทำไมทัวร์ลงธนาธรคนเดียวนะเนี่ยแบ่งมาลงกูได้บ้างไหมไม่มีว่ายังไม่มีออกมาปกป้องธนาธรวิโรจน์ลักษณะอดิศรมาแล้วครับท่านวิโรจน์หลังจากร้องกี้กี้ยังไม่มีตรงนี้เนี่ยที่ธนาธรพูดว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ได้สั่งรถไฟเนี่ยไปฟ้องอ้างว่าคุณอนุทินคุมมหาดไทยอย่าลืมว่าคนที่ประเคนมหาดไทยให้อนุทินก็คือพรรคเพื่อไทยเองไม่ใช่เหรอถ้าหัวหน้ารัฐบาลตอนนั้นเป็นคุณทักษิณแล้วเนี่ยคงปรับครม.ไปแล้วไม่ปล่อยเหมือนยุคแพทองธารลองดูว่าใครชี้ใครกันแน่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทันใดนั้นนะเนี่ยชาวบ้านเดือดครับท่านที่บอกเศรษฐกิจไม่ดีเมื่อกี้มองเข้าไปในหัวใจวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมชาวบ้านบอกว่าอะไรต่อจ้าเนี่ยเลยใครเป็นคนประเคนให้ก็ประมาณนี้แต่เราอดรนทนไม่ได้เหลือเกินกันเลยทีเดียวทำไมมันเป็นแบบนี้อนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ดีๆทำไมต้องปรับเขาออกเราจะไม่ทนถามยังไงต่อวะเราก็ต้องทำการอุ้มเขาไป นั่งนายกนะครับท่านผู้ชมหลังจากอุ๊งอิ๊งหลุดนายกครับท่านเพื่อที่จะได้ให้อนุทินเนี่ยได้เป็นทั้งนายกแล้วก็ทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมสาใจอีช้อยยิ่งนักกันเลยทีเดียวเชียวครับท่านก็เป็นที่ออกมานะครับท่านผู้ชมแถแบบหน้าด้านๆเลยหรือเปล่าชาวบ้านก็บอกเศรษฐกิจยังไม่ดีครับท่าน เศรษฐกิจไม่ดีเกี่ยวอะไรวะบอกไม่รู้เหมือนกันว่ะเมื่อกี้ไปเดินตลาดได้ยินแม่ค้าเขาบ่นกันนะครับท่านผู้ชมเศรษฐกิจไม่ดีอะไรประมาณนี้เศรษฐกิจไม่ดีเฮ้ยทำไมเป็นแบบนั้นนะเนี่ยตอนนี้รัฐบาลอนุทินต้องเศรษฐกิจดีเสร็จวะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมรู้มาแค่นี้ครับท่านเดี๋ยวก็จะต้องติดตามว่าจะดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้ด้านตอนนี้อนุเทไม่ใช่อนุทินอนุเท้งอนุทินเห็นสองคนนี้แล้วชื่อแม่งสลับนะครับท่าน คนนี้มาโพสต์ไว้ตั้งพรรคแรกๆอยากรื้อโครงสร้างแต่หลังๆล่ะจ้าเนี่ยได้เป็นแค่นั่งร้านก็พอใจแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยเพจไหนวะเนี่ยช่างใส่ร้ายเหลือเกินไอเราก็ลืมแคปมานะครับท่านผู้ชมเครดิตแม่งจะให้เลยไม่ถูกครับท่านในขณะที่อนุทินไร้เงาเท้งยืนเคียงข้างเท้งก็ออกมามั่นใจประสบการณ์การทำงานการเมืองมากกว่า6 ปีเหมาะนั่งนายกในอนาคตนะครับท่านผู้ชมอนาคตอันไกลโพ้นหรือเปล่ายังไม่มีรายงานครับท่านแต่ที่แน่ๆธนาธร มาแล้วสสรจับตาว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยมีที่เป็นที่ถามไทยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านถามไทยเรื่องอะไรบ้างจ๊ะเรื่องที่โอ้ยพรรคภูมิใจไทยนี่โชคดีนะครับท่านผู้ชมได้คนแบบวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะเนี่ยแล้วก็แบบประกรณ์วุฒินะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนเป็นโฆษกเลยนะเนี่ยโฆษกภูมิใจไทยผมยังจำชื่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ทั้งวิโรจน์ทั้งประกรณ์วุฒิพรรคส้มนะเนี่ยเขาออกมาทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินนะครับท่านป้องอนุทินป้องทำไมว่าบอกกูไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮ้ยหรือว่าเขาเป็นโฆษกวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆชาวบ้านหลายคนบอกเฮ้ยยังไม่เคยเห็นภูมิใจไทยนะเนี่ยอธิบายอะไรดีนะเนี่ยเรื่องเขากระโดงได้ดีเท่าธนาธรนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ โอ้ยงงกันให้ควักนะเนี่ยโหวตอนุทินนะครับท่านผู้ชมหลังจากเท้งณัฐพงศ์ครับท่านบอกเราไม่ได้เลือกอนุทินให้มาบริหารประเทศนะครับท่านผู้ชมคำพูดมากมายนะครับท่านผู้ชมล้านความหมาย 8,000 คำนะครับท่านวันที่โหวตนายกอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยเท้งพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าเท้งของเราส่งประกวดมาครับท่านเราไม่ได้เลือกอนุทินที่จะให้เข้าไปบริหารประเทศอ้าวแล้วเลือกไปทำไมวะเลือกไปยุบสภานะครับท่านผู้ชมวันนี้เลยหรือเปล่าวะหลังเสร็จเรียบร้อยได้ตำแหน่ง อำนาจเต็มไม่ใช่อีก4 เดือนนะครับท่านผู้ชมทีนี้นักข่าวก็เฮ้ยเราต้องไปถามอนุทินบ้างแล้วเนี่ยอนุเทงบอกแบบนี้คนเดียวเราไปถามอนุทินบ้างเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยเท้งเครียดนะครับท่านผู้ชมเข่าสุดครับท่านล่ำให้โฮหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องให้นักข่าวไปถามนะครับท่านนักข่าวสัมภาษณ์อนุทินเนี่ยเป็นไงบ้างมองเท้งพรรคส้มเขาบอกมาไม่ได้เลือกมาให้บริหารประเทศอนุทินก็บอกเนี่ย ตามที่ตกลงกันไว้ก็เป็นแบบนั้นแต่เรื่องนี้เราต้องขอขัดใจนะเนี่ยขัดใจอะไรจ๊ะขัดใจพรรคประชาชนขัดใจเท้งเราจำเป็นต้องบริหารประเทศนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเท้งแหมเขาจะเป็นพันผือนะครับท่านผู้ชมหรือว่าติดต่อกันว่าเฮ้ย ถามอะไรวะ เสียหนูใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจำเป็นต้องพูดในสภาแบบนี้นะ ปุ๊บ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 ไม่ได้เลือกท่านเข้าไปบริหารอนุทินบอกได้สิมึงพูดไปเลยไอ้เวรเลยไอ้ไม่ใช่ไอ้เวรไม่มีเขาพูดกันอยู่ครับท่าน ทีนี้ตากูบ้างอนุทินก็ออกมาหนูขอขัดใจเท่งเท้งยังไงก็ต้องบริหารประเทศครับท่านเครียดเลยทีนี้มึง ลั่นเต็มปากลากเต็มเสียงนะครับท่านผู้ชมอนุทินบอกต้องขอขัดใจ แล้วก็อนุทินคาดซ่อมอุโมงค์อย่างต่ำ1 ปีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยมันก็เป็นเหตุการณ์โอ้ยลึกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีรถจอดอยู่แถวนั้นครับท่านการตลาดก็ดีเหลือเกินนะเนี่ยไม่รู้เป็นไฮลักซ์หรือรุ่นอะไรแล้ววะเนี่ยไปจอดอยู่ตรงที่ถนนล่วงลงไปนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ารถนี้ยังอยู่ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้า แก่งสง่าต้องรถยี่ห้อนี้จำยี่ห้อไม่ได้แล้ววันนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยกระแสข่าววันนี้อนุทินนำรัฐมนตรีเข้าเฝ้า ถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้ถกครม.นัดแรกทันทีเคาะนโยบายแล้วก็ตั้งเลขานายกนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีใน TOA MOU อะไรประมาณนี้ข้อตกลงระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนภูมิใจไทยเดือดลั่นทำตามสัญญา MOA แล้วยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญฉบับพรรคร่วมรอวันนอบรรจุวาระนะครับท่านผู้ชมวันนอจะบรรจุวาระเมื่อไหร่ไม่แน่ใจครับท่านส่วนผมทูนอก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะครับท่านผู้ชมฉะนั้น add ไลน์ Nut View Shop ครับท่านขายสินค้าก่อนดีกว่านะเนี่ยปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม150 บาทครับท่าน ทุเรียนทอด150 บาทนะครับท่านผู้ชมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านหรือสแกน QR code ทางนี้ได้นะครับท่านผู้ชมมันจะเด้งไปที่แอปพลิเคชันไลน์ครับท่านส่วนอันนี้เราจะเนี่ยขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับท่านช่วยให้ท่านนั้นนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมดิฟครับท่าน DIIP นะเนี่ย add ไลน์ไปตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำครับท่านเมื่อกี้แบบชนิดรับประทานส่วนผมชอบแบบนี้แบบไหนจะเนี่ยเป็นแบบหยดนะครับท่านผู้ชม หยดแล้วดีเลยครับท่านก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนนะเนี่ย add ไลน์ไปปรึกษาก่อนได้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมาณที่นี้ครับท่าน ก็ยื่นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ร่างแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็จับตามองต่อไปครับท่านโดยตอนนี้ออกมาอีกแล้วครับท่านสำหรับใครจ้าณัฐวุฒิใสยเกื้อออกมารอบใหม่นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เล่าไปนั้นรอบแรกครับท่านประกรณ์วุฒิหัวหน้าพรรคประธานวิปก็ออกมานะครับท่านผู้ชมประธานวิปฝ่ายค้านนั่นเนี่ยออกมาทำไมวะออกมาโวยเฮ้ยทำไมเพื่อไทยนั่นเนี่ยออกมาซัดพรรคส้มแบบนี้ได้อย่างไรณัฐวุฒิก็บอกไปนะเนี่ยมันมีดีลอะไรวะเนี่ยมันมีการตกลงไปพูดคุยกับอนุทินแล้วนะเนี่ยเสียแต่เนิ่นๆนะครับท่านผู้ชมเมื่อ 2-3 เดือนมานี้แล้วก็เฮ้ยมันจริงนะไม่ใช่มันจริงไหมนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิมาอีกแล้วครับท่าน จี้พรรคส้มนัดภูมิใจไทยนะเนี่ยเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญร่วมกันวันได้สสรสีน้ำเงินยกชุดนะครับท่านผู้ชมอ๋อจี้ภูมิใจไทยมัดภูมิใจจี้พรรคส้มเนี่ยมัดภูมิใจไทยมาซะเสียเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญร่วมกันวันจะได้สสรสีน้ำเงินยกชุดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็วันเหมือนกับไอติมผลิตเลยว่ะหลานอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม หลานอภิสิทธิ์ก็เพิ่งมาหวาดผวาเมื่อกี้ครับท่าน ว่าจะ โดนกินรวบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้เจอแล้วพรรคประชาชนฝ่ายค้านจริงหรือแค่นั่งร้านรัฐบาลอนุทินก็เป็นภาพวิโรจน์ออกมานะครับท่านผู้ชมตัวละครก็หายไปเรื่อยๆครับท่านสำหรับช่วงนี้นะเนี่ยวิโรจน์ก็ออกมาปกป้องธนาธรนะครับท่านผู้ชมแม่อนุทินคงสบายใจว่ากูแม่งเอ้ยได้3เด้งเลยนะเนี่ยทั้งประกรณ์วุฒิออกมาแก้ต่างนะเนี่ยดีกว่าโฆษกกูอีกติดต่อไปได้ให้บางซุปถามมีอะไรจะสุภชัยใจสมุทรถามอนุทินให้บางซุปช่วยติดต่อ ไอ้บางซุปจำได้ไหมที่บางซุปไปยื่นยุบพรรคเขาเนี่ยจำได้สิกูจะลืมได้ไงว่าอนุทินดีมากเลยบางซุปติดต่อไปดิไปหาเนี่ยเท้งบอกให้เท้งประสานไปยังประกรณ์วุฒิเนี่ยสนใจมาไหมเนี่ยรอบหน้าถ้าเกิดสอบตกขึ้นมาก็มาเป็นโฆษกพรรคเขานะครับท่านผู้ชม ไม่มีครับท่านเมื่อกี้เป็นเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้นจริงนะครับ จะเกิดอะไรต่อจ้าทีนี้เฮ้ยแม่งโซเชียลแตกนะครับท่านผู้ชม ลือสนั่นว่าอะไรจ๊ะไม่ลือสนั่นว่าอันนี้เหตุการณ์จริงครับท่านเฮ้ยถนนยุบนะเนี่ยยุบลงไปนะครับท่านผู้ชมถนนยุบลงไปอะไรประมาณนี้ไอ้ที่ควรยุบมันคือสภานะครับท่านแต่ถนนจริงยุบไปก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเกิดอาเพศเกิดอาเพศยังไงต่ออนุทินวันแรกเกิดอาเพศแล้วครับท่าน เนี่ยมีคนเอามาลง โอ้ยอันนี้โหด ไร้เงาอนุเทงยืนเคียงข้างอนุทินเป็นนายกได้แป๊บเดียวเกิดอาเพศถนนทรุดเรื่องนี้พรรคจุดๆต้องรับผิดชอบไหมคะเพราะโหวตให้ อนุเถงเป็นนายกทุกคนคะแค่ภาพก็ไม่ต้องพูดเยอะเลือกมาเองกับมืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพอนุทินชะเง้อครับท่านแต่ไม่ต้องห่วงอนุทินเดือดลั่น1 ปีนะเนี่ยอย่างต่ำ1 ปีในการซ่อมสะพานนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านโอดท้อเศรษฐกิจไม่ดีเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะยืนยันเฮ้ยอนุทินบอก1 ปีประมาณนี้อย่างต่ำนะครับท่านผู้ชมรอได้ส่วนคนนี้ทัวร์ลงครับท่าน พิถึกอรรถกิจใบตองแห้งครับท่านโผลั่นพรรคส้มมีโปลิตบูโรนี่ที่มีอำนาจมากและพรรคส้มกายไม่ใช่กายคล้ายพรรคคอมมิวนิสต์เอาละเว้ยเฮ้ยถึงว่าทำไมพี่ถึกโดนทัวร์ลงคณะมีคณะนำที่เรียกว่าโปลิตบูโร ปัญหาคือคณะนำนั้นมีเครดิตสูงมากอย่างไรก็ตามปัญหาประชาธิปไตยในพรรคส้มก็คล้ายพรรคคอมมิวนิสต์นี่คือโปลิตบูโร อ๋อแกนนำได้รับความเคารพยกย่องอย่างสูงเหมือนจัดตั้งสหายนำโอ้เกียรติประวัติสูงต่อสู้เสียสละมายาวนานเชี่ยวชาญทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติคนในพรรคมีแนวโน้มเชื่อถือคอยตามถ้าผิดพลาดก็กลับตัวไม่ทัน พังไปด้วยกันหมดเอาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่ถึกโดนทัวร์ลงครับท่าน ทัวร์ลงชนิดไหนบ้างวะในวันที่พรรคเราอ้างว้างโดดเดี่ยวพี่ถึกก็ซ้ำเติมนี่ยังไงต่อจ๊ะในวันที่พรรคเราชนะอะไรประมาณนี้มีความหวังมีเสียงเฮพี่ถึกก็ออกมาเป็นคนท้ายๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้สิว่าเฮ้ยต้องชมอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านอันนี้เรื่องของเขานะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยก็ไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมเลือกมากับมือครับท่านส่งผลให้วันนี้อนุทินนะครับท่านผู้ชมเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นครับท่านแล้วก็ใครจ่อจะเนี่ยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะธรรมนัสชื่อเล่นอะไรแล้ววะเนี่ยชื่อเล่นแบบจริงๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะ ได้เดินทางเดิน3คนนะครับท่านผู้ชม3สหายครับท่านอนุทินนัทเฮงนี่นายกรองนายกนะครับท่านผู้ชมเดินไปด้วยกันครับท่าน แต่นี่ก็ โอ้ เหนื่อยเลยนะครับสำหรับเรื่องแบบนี้ก็จับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองเรื่องนี้โดยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมันจะได้หรือเปล่าวะเพราะอะไรจะเนี่ยสว เอ้ย แม่ ถ้าเกิดมันแย่ก็แย่เลยนะครับท่านผู้ชมสวเนี่ยจะเอาเสียงจากไหนวะ ที่ใครล่ะอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพอจำชื่อแม่งจำได้ทั้งนามสกุลเลยเว้ยอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนั้นเนี่ยหลังจากที่ออกมายื่นนะครับท่านผู้ชมจะรวบรวม20รายชื่อ เอ๋ยปราบสวอะไรวะเนี่ย แกเป็นสวพันใหม่เนี่ยอาจารย์นันทนาแล้วก็ปราบสวกินรวบอะไรประมาณนี้ยังหาคนมาลงชื่อได้ไม่ครบนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็เรียบร้อยครับท่าน เอา เดี๋ยวแนวหน้าเอามาลงดราม่ายังไงก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้ลอกเรื่องแป๊บนึงล้อมันและด่ามันได้แบบไม่ต้องหายใจไปเลย แนวหน้าเอามาลงเปล่าวะชาวเน็ตบอกชาวเน็ตไม่ขำด้วยไบร์ทพิชยทันทำสำเนียงล้อเลียนคนเขมรวายตายแล้วตายแล้วกูชิบหายเลยทีนี้กับแม่เรถามมีอะไรจ้ะเนี่ยบอกไม่รู้เหมือนกันกูก็ กูเคยทำไหมวะผมเคยทำหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีจุดๆนี่แหละตัวดีความเห็นก็ไม่ต้องมีแตกต่างคน บอกชาวเน็ตไม่ขำด้วยน้องไบร์ททำเสียงล้อเลียนคนเขมร ตายแล้วกูเคยทำเปล่าวะผมเคยทำหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ผ่านเรื่องนี้ไปก่อนครับท่านเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องนะครับท่านผู้ชมตระกูลชาญวีรกุลงานเข้าโอ้ โยงบริษัท พ่อนายกหมายออกคนเขาถามนะครับท่านกูก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเรื่องนี้ผลงานโอยมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวสังคมไทยครับท่านหลังจากมีการเฮ้ยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็จะเป็นอย่างไรจ๊ะจับตานั้นเนี่ยชาวบ้านเฮทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชมทำไมจ๊ะเขาจะปล่อยอะไรวะเนี่ยคนละครึ่งมานะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติท่านนั้นมีฐานะหน่อยครับท่านจากซื้อของ100นั้นเนี่ยต้องจ่าย50เปลี่ยนไปครับท่านเปลี่ยนไปเท่าไหร่จ๊ะจ่าย60นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่ เคยใช้ไหมว่าเขาต้องเคยใช้ก่อนนะครับท่านก็จับตามองต่อไปจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจก็จะต้องบูมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เกิดอาเพศแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลายคนก็ไปโยงอาเพศซะแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นอุ๊งอิ๊งอยู่ล่ะจ๊ะเห็นไหมนะเนี่ยแผ่นดินไม่ไหวแล้วแผ่นดินยังสะเทือนให้ตอนนี้ล่ะอนุทินอาเพศแล้วเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครจับเขาก็จับไปให้เรียบร้อยครับท่านแต่อันนี้ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ใส่ปากแล้วอร่อยเลยนะครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านหรือผลิตภัณฑ์ drip นะเนี่ย add ไลน์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านทั้งหลายที่รับชมขณะนี้กำลังรับฟังจากที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม